MuayThai กีฬาประจำชนชาติไทยมาตั้งแต่โบราณกาล โอ้พระเจ้า ภาพที่ท่านเห็นก็คือวิวัฒนาการของ มวยเขมรนะครับ ดูสิครับ ดูความทันสมัย เป็นวิวัฒนาการการต่อสู้นะครับนะที่ชาวเขมรเชื่อว่า เป็นต้นตำรับในภูมิภาคแถบนี้นะครับเนาะแต่ในที่นี้เขาจะอ้างอิงที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับนะเพราะว่า MuayThai ดังก้องโลกไงครับนะแล้วผลกระทบที่ตามมาเกิดขึ้นยังไงนะครับนะหลายท่านคงอยากจะรู้ว่าฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเนี่ย คือทั่วโลกเขามองยังไงนะเขามองว่าไทยไปขโมยเข้ามาหรือเปล่าหรือเขามองว่า เขมรตั้งใจจะเคลมของคนไทยอีกหรือเปล่านะ เพราะทั่วโลกเขารู้นะครับนะว่าเขมรเนี่ยเคลมของคนไทยเนี่ยหลายอย่างนะเขาจึงมองไทยกับเขมรแตกต่างกันนะฮะ เขมรไปจัดชกที่ต่างประเทศนะฮะหลังจากที่โอ้โหเขาดีได้เรียกเขาเรียกว่า MuayThai เนี่ยถูกขึ้นทะเบียนเป็นของเขมรนะไม่ใช่นะครับนะ มันเป็นการละเล่นนะละเล่นที่เขาเรียกว่าโบกดอนะฮะ ที่เขาขึ้นทะเบียนว่าเป็นการละเล่นเป็นศิลปวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สมควรอนุรักษ์ไว้ ก็มีการตีกองปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังแล้วก็บางทีใช้ไม้ใช้อะไรนะไม่เกี่ยวกับ MuayThai นะฮะที่เขาขึ้นทะเบียนได้นะ แต่ที่นี่ MuayThai เนี่ยเขามาตู่เอาปากเปล่านะฮะ มาตู่เอาปากเปล่าๆนะ ทั่วโลกเขาจึงเห็นเขมรกับประเทศไทยในคนละอย่างคนละมุมนะ ประเทศไทยจะเป็นพระเอกในสายตาเขานะแต่เขมรจะเป็นผู้ร้ายนะ ดังที่เราจะสังเกตได้ว่าเขมรไปจัดชกมวยที่ต่างประเทศนะครับ ก็คือในวงการหมัดมวยนะโดยเฉพาะ MuayThai ฝรั่งพวกในวงการ MuayThai นั่นแหละทั้งฝรั่งญี่ปุ่นอะไรก็ช่างทั่วโลกนั่นแหละ เขาก็รู้ว่านี่คือ MuayThai นะแต่เขมรไปเปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์แล้วก็ตู่ว่าเป็นของตัวเองนะ บางประเทศนะค่าย MuayThai นะเขาไม่ให้เขมรไปซ้อมนะ ต้องมาซ้อมกันข้างถนนนะ ค่าย MuayThai ของฝรั่งในต่างประเทศนะออสเตรเลียหรือแถวแถวยุโรปนะ เขาไม่ให้ไปซ้อมในค่าย MuayThai เอาบางครั้งนะชาวต่างชาติถึงกับบอกว่า คุณต้องไปหาซ้อมในค่ายของกุนขแมร์ของคุณนะ ในต่างประเทศมีไหมไม่มี ญี่ปุ่นก็ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักไงกุนขแมร์นะ มันก็คล้ายๆว่าสมมุติว่าเขมรไปเคลมวอลเลย์บอลนะ ไปเปลี่ยนชื่อเป็น เมียนปะจรึบนะเขาบอกว่าพระอะไรที่ถือเป็นกลมๆนะก็ สมมุตินะไม่ได้ว่าไม่ว่าจริงจัง สมมุติว่าเขาเอาวอลเลย์บอลเปลี่ยนเป็นเมียนปะจรึบนะถ้าเขามาแข่งที่ประเทศไทยล่ะ เมียนปะจรึบประเทศไทยจะบ้าไหมล่ะจะบ้าไปเรียกเหมือนเขาไหมล่ะ นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นของทุเรศนะและที่เขาไปจัดที่ต่างประเทศนะครับเพื่อจะโปรโมทมวยกุนขแมร์ของเขานะฮะ ไปที่ออสเตรเลียหรือใครที่ไหนเนี่ยก็ช่างนะ เขารู้ไตนะฮะ พวกนี้ก็ไปจับยัดชื่อรายการนะ เป็นการชกระหว่างกุนขแมร์ของเขมรแล้วก็กุนขแมร์ของออสเตรเลียนะ เขารู้ทันนะเขาก็บอกว่าเอาเป็นการชกระหว่างกุนขแมร์กับมวยไทยนะก็เขาเป็นมวยไทยนะ แล้วที่บางประเทศถึงกับเอาเข็มขัดมวยไทยนะฮะมาให้พวกเขมรในชิงนะเป็นการชกแบบมวยไทย มันจะไปจับยัดนะฮะไปประเทศไหนก็ไปบอกอันนี้คือกุนขแมร์นี่คือกุนขแมร์ ต่างประเทศฝรั่งและญี่ปุ่นเขาก็ไม่อะไรวะกุนขแมร์เขาบอกว้าวอะไรวะกินขี้แมว แล้วมันวิบัติไหมมึงก็ดูไปเขาไม่ให้ซ้อมในค่ายมวยไทยเขามาซ้อมมันข้างถนน โอ้โหไปเตะกระสอบข้างถนนตับตับตับ เขาก็รู้ว่าเป็นมวยไทยนะเอาอย่างญี่ปุ่นนี่พูดตรงๆนะถ้าจะเปรียบเทียบสมัยไอ้ช่วงยุคกลางๆพวกสามารถสมกเพชรนี่นะเอาไปชกที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะชกกับใครหน้าไหนนะ ก็คือชกกับหมูนะแต่ปัจจุบันเขาก็รับมวยไทยเข้าไปนะ ญี่ปุ่นถึงกับบอกว่าการต่อสู้ของแบบมวยไทยเนี่ยไม่ใช่ของเขมรนะฮะ เขาศึกษาไปตั้งแต่สมัยไอ้พวกมึงกำลังฟื้นฟูประเทศนะ ฝรั่งก็เป็นคนบอกเอาอะไรนะฝรั่งเสเรอะไรเนี่ยอะไรโบกตอเนี่ยไม่เกี่ยวนะเพราะโบกตอเนี่ยมันมีไม้มีฉาบสิ่งมีกลอง ใช้ฟันดาบอะไรคล้ายกระบี่กระบองเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับมวยไทย แต่ฝรั่งเสเรนะครับนะหรือแต่มวยปั้มเขมรเนี่ย ฝรั่งก็ไปกำหนดเป็นยกนะครับ และฝรั่งคนนั้นก็ดันมาเอากติกาแบบมวยไทย ก็คือชก5ยกพัก2นาทีแบบมวยไทยเมื่อก่อนมันกดกันไปกดกันมานะไอ้กดจนว่าใครสู้ไม่ได้ค่อยยอมแพ้นะ ไม่มียกไม่มีการให้คะแนนนะฝรั่งเขาก็ไปดูนะไปดูแล้วเขาก็สมเพชนะเต้นแบบปุ้งปังปุ้งปังเห็นไหมที่เราเห็นอ่ะเอามือจกไปจกมาเหมือนลิงเหมือนค่างนะ กว่าจะเข้ามาปล้ำกันทีหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ชมก็เบื่อนะฝรั่งก็เบื่อโอ้โหแม่งมันทำเพี้ยอะไรเป็นลิงเป็นค่างนะไปเหลือกตาไปจกดากจกดึงหมอยดึงอะไรกันนั่นแหละก็อย่างที่เคยพูดนะแล้วที่นี่ ฝรั่งก็เลยมากำหนดเป็นยกนะนี่แหละก็5ยก มันก็เลยถือเอา5ยกที่ฝรั่งเนี่ยมันเอากติกามวยไทยเนี่ย มันว่า MuayThai เนี่ยมาเรียนแบบเรานี่5ยกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผสมผสานกันหาอะไรฝรั่งเศสเลยมวยปั้มนะ แล้วไอ้โบกาดอเนี่ยก็เป็น กระบี่กระบองนะหรือที่เรียกว่า ฆ่าสิงโตด้วยไม้ มันเกี่ยวอะไรกับมวยไทยอะไรก็มึงฆ่าสิงโตด้วยไม้เนี่ย มวยไทยไม่มีไม้ นั่นแหละการละเล่นแบบนั้นแหละที่เขาอนุรักษ์เป็นศิลปะวัฒนธรรมนะ ไม่ใช่มวยไทยนะครับที่จดทะเบียนนะ และต่างชาติแล้วญี่ปุ่นหรือฝรั่งเขาก็บอกว่าMuayThai เนี่ยมันพัฒนามานะพัฒนามาจากการต่อสู้ของบรรพบุรุษสมัยโบราณนะครับนะที่ จีนได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับนะ ว่าเมื่อประมาณ500กว่าปี ก็น่าจะเป็นสมัยสมเด็จพระราชาธิราชที่2นะครับนะพระมหากษัตริย์ไทยองค์ที่17นะ ก็เอาแบบคร่าวๆนะครับท่านนะก็คือก่อนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช200ปีเอาประมาณอีกแล้ว ก็อีกนิดนะครับนะพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ ซึ่งก็เป็นพระราชบิดาของพ่อขุนรามคำแหงนะ ตั้งแต่รัชกาลของพระองค์นะคือพระองค์แรกเลยนะมาถึงปัจจุบันนะที่ว่าเป็นประเทศไทยนะ828 ปีนะฮะ แล้วใครที่บอกว่าเอาเขมรไปอยู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้ง 3,000 4,000 ปีแล้วมึงเอาส้นตีนพูดนะไปเชื่อแม่ง <laughs> เอา และที่นี่ที่คนจีนกลัวนักกลัวหนานะครับเพราะว่าชนกลุ่มหนึ่งนะเขาเรียนป้องกันตัวเอาทุกส่วนของร่างกายนะ ยิ่งกว่าพม่าปัจจุบันอีกนะพม่าเนี่ยเขาเรียกนวอาวุธนะใช้9ส่วนของร่างกายนะ แต่ของสมัยนั้นนะก็คือบรรพบุรุษไทยสมัยนั้นใช้10ส่วนนะเพิ่มปากเข้าไปอีกกัดนะเขาเรียกว่า ทัศอาวุธ แล้วก็มีความชำนิชำนาญนะครับหมัดเข่าเท้าศอกใช้ทุกส่วนของร่างกาย คนจีนเนี่ยโอ้โหโดนต่อยสมัยก่อนนะ ต่อยตัวต่อตัวเนี่ยตายเลยนะครับนะ เขาก็เลยเรียกนะมาถึงปัจจุบันนี่นะ เขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่ปัจจุบันเขาเรียกว่า จอมยุทธไร้พ่าย500ปี นะจอมยุทธไร้พ่าย500ปี เขาเรียกมวยไทยนะคนจีนเรียกมวยไทยนะ คือเขากลัวมากเลยนะก็ต้องบอกว่าบางครั้งกันดารเรื่องอาวุธนะอาวุธไม่ทันสมัยเอามาสู้กับพวกต่างประเทศที่ไอ้พวกฝรั่งสมัยโบราณนะ ก็เลยมาหัดเนี่ยแหละมวยไอ้วิวัฒนาการมาเรื่อยนะหัดมาเรื่อยนะให้มีประสิทธิภาพนะ ไอ้ศอกไอ้มัดเข่าเท้าศอกเนี่ย ให้มีประสิทธิภาพนี่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มวยไทยเนี่ยก่อนไอ้ส้นตีนที่ไม่จะบอกว่าเป็นของมันนะ นี่แหละต่างประเทศนะพวกญี่ปุ่นพวกฝรั่งพวกอะไรนะทั้งคนจีนเนี่ยเขารู้หมดนะ เขารู้หมดว่าMuayThai มายังไงวิวัฒนาการมายังไงมันไม่ง่าย ไม่ใช่มึงไปเห็นจาพนมเล่น <laughs> เหี้ย เห็นจาพนมเล่นหนังก็บอกว่าเป็นของกูเป็นของกู เมื่อก่อนมึงมีที่ไหนล่ะชกแบบมวยไทยอ่ะ มันก็ชกแบบปัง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 ไอ้เคาะของอ่ะ แล้วก็ไอ้ทำเป็นสะบัดมือสะบัดอะไรมา เอาแบบท่าจกดากนั่นแหละ มันไม่มี นั่นแหละในสายตาของต่างประเทศเขาจึงบอกว่า เขาจึงรู้ว่าเขายังไม่ได้บอกหรอก แต่ก็มีเข้าไปอ่านคอมเมนต์ฝรั่งบ้างเข้าไปศึกษาไอ้อันนั้นบ้างในต่างประเทศบ้างโอ้ยเขาเหยียดหยามชิบหายเลย อย่างไปชกที่ออสเตรเลียนะเขาดู10 กว่าคน20 คนนี่มั้ง เพราะว่าใช้รายการว่าเป็นการชกของกุนขแมร์ของเขมรกับกุนขแมร์ออสเตรเลีย เขาเกิดความไม่พอใจอันนี้แหละที่เขาไปซ้อมที่อื่น ค่ายมวยไทยไม่ต้อนรับนะเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ค่ายมวยไทยต้องเป็นมวยไทยมาซ้อม ต้อนรับนะถ้ากุนขแมร์คุณต้องไปหาค่ายกุนขแมร์มีไหม ในซิดนีย์ในอะไรเนี่ยหาถามดู นะมันก็ไม่มีแต่ใครจะบ้าไปแม่ เขาก็หัวเราะเยาะนะสิ นั่นแหละครับในสายตาของชาวโลกเนี่ย เขาจึงเป็นแค่ตัวตลกนี่คือความหายนะ และการไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศนะ ก็ไม่ทราบว่ามีสปอนเซอร์ไปหรือเปล่า ไม่ใช่ต่างประเทศเป็นฝ่ายออกเงินนะครับต้องเขมรเป็นฝ่ายออกเงินนะ และที่มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับโอ้โหดู เราไปดูแล้วบางทีก็สงสารนะ แล้วที่นี่ก็แหมจะประกาศศักดาก็มาท้าไอ้คุณชาตรี <laughs> สมองของคุณชาตรีเนี่ยกับสมองของเขมรนะ มันคนระดับ ห่างกันตั้งแต่จากนี่ถึงดาวอังคารนะมั้ง ชาตรีกลัวมวยกุนขแมร์ไม่กล้าพามวยกุนขแมร์ไปชก ก็พูดเผื่อว่าแบบมันเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กที่พูดโกหกเด็กนะเด็กก็ต้องทำตามใช่ไหมมาดูสิแม่กูกลัวได้ยังไงวะกูต้องอย่างเงี้ย แต่เขาบอกเขามองเมินนะเอามาชกแล้วพวกมึงก็แพ้น็อกยกแรกมึงไปดูสิเก่าๆสมัยก่อนอ่ะ ไอ้ ONE Championship เนี่ย <laughs> ก็คือมาโดนน็อกง่ายๆนะก็คือไม่สามารถไต่ระดับไปถึง ชิงแชมป์ได้นะ ไม่ต้องชิงแชมป์หรอกก็ไปจะขึ้นระดับกลางๆก็ยังขึ้นไม่ได้ ผิดกับมวยพม่านะ พม่ายังสามารถไต่ระดับขึ้นไปสูงกว่านะ งั้นบอกว่าชาตรีกลัวอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> เขากลัวรายการเจ๊ง ทั้งลุมพินีทั้งราชดำเนินเนี่ยลุมพินีเขาไม่จัดแล้วเขมรนะ ก็คือมึงไม่เก่งไงในสมัยก่อนยุคแรกๆที่เขมรเข้ามาต่อยมวยไทยนะ โอ้โหเขาเห็นน้ำอดน้ำทนไม่ยอมแพ้ง่ายนะโดนมวยไทยต่อยยังไงเตะยังไงมันก็ทนมือทนตีน เขาก็เลยนำมาปั้นนะมวยไทยไอ้คนไทยเนี่ยค่ายมวยไทยเนี่ย นำมาปั้นแล้วก็มาซ้อมที่ประเทศไทยพวกไอ้ทูนเทล่าพวกตั้งแต่สมัยขมังเพชรโพทองหรือไอ้เซนลาดี้อะไรนะ เป็นมวยไทยมาซ้อมที่ประเทศไทยเอามาซ้อมจนเก่งแล้วเขมรก็เอาเทปเก่าๆมานะ มวยกุนขแมร์ไปน็อกมวยไอ้ประเทศไทยถึงได้ดำเนินถึงลุมพินีไอ้เฮียมันไปอยู่ประเทศไทยไอ้ขมังเพชรโพทองอ่ะไอ้เซนลาดี้นะ มันอยู่ประเทศไทยมาซ้อมมันก็ชกกับมวยไทย มันเป็นกุนขมาตอนไหนวะ แม่มึงมัน กูงงประเทศมึงว่ะมันคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องอ่ะเฮ้อ คือพวกมึงไอ้เอาสมมติเอาง่ายๆนะ สมมติกูใส่เสื้อขาวไปประเทศมึงเนี่ย ถ้าพวกมึงอยากบอกว่าเสื้อกูดำมึงก็บอกอันนี้สีดำสีดำ ไม่ว่าให้ใครดูนะให้ฝรั่งให้ใครมาเห็นก็บอกอ้าวเขาใส่เสื้อสีขาว มึงก็สีดำสี มันคุยไม่รู้เรื่องนะ มันมีด้วยเหรอว่าไอ้คนประเภทนี้ อย่างเมื่อก่อนเขาไปเผาสถานทูตจะฆ่าคนไทยในสถานทูตที่กรุงพนมเปญนะ ไอ้แค่มีไอ้ส้นตีนคนหนึ่งไปประกาศว่า คนไทยฆ่าเขมรที่ประเทศไทยคนไทยฆ่าเขมรแค่นี้พวกมึงก็ไม่ได้เช็คไม่ได้เหี้ยอะไรเลยฮะ ก็เป็นเหมือนมันผีดิบอะเดี๋ยวกลูกันเข้ามาฆ่าคนไทยฆ่าคนไทยฆ่าคนไทยโอ้ยเหี้ยแม่ง มึงเป็นชนชั้นหัวสมองไม่มีนะที่โดนจูงจมูกโดนจูงอะไรเงี้ยฮะโดนต้อนเป็นฝูงวัวฝูงควายนะ เอาแต่ไอ้ถ้าจะเล่ากลับไปครั้งนั้นนะก็คือ ก็คนเขมรแหละที่เขามีจิตใจเป็นมนุษยธรรมนะก็มีอยู่นะที่เขามีความรู้เขาไม่โง่เป็นวัวเป็นควายนะบ้านเขาก็อยู่ใกล้แถวสถานทูตนะ ดูทีวีดูอะไรใกล้ๆบ้านเขา เขาก็เข้าไปนำคนไทยออกมานะ ไม่งั้นตายนะไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกผีดิบจะฆ่านะ เขานำคนไทยออกมาเขาไปพักที่บ้านเขาที่อะไรนะอันนี้คือคนเขมรที่ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เขาช่วยคนไทยนะ นั่นนะ นั่นแหละไอ้พวกผีดิบมันยังไม่สูญพันธุ์ <laughs> เอาจบนะครับนะโอ้ ถ้าเขาอยู่สงบนะพวกมึงจะรุกราน เอาเนี่ยมันคืออะไรฮะ เอา มันคืออะไรไม่ใช่เด็กๆเขามาเล่นขายของอ่ะเนี่ย มึงจะบุกยึดบุกรุกเอาแผ่นดินมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนะเอาแล้วข่าวเขาก็บอกว่าเอาปราสาทตาเมือนธม เป็นแค่น้ำจิ้มจิ๊บจิ๊บ เป็นแค่ตัวหลอก แต่เดี๋ยวนี้มันบุกมาหมดแล้วทั้งศรีเกษทั้งอุบลนะที่เห็นอยู่นี่ก็คือนะเนิน745ช่องบกนะ อำเภอน้ำยืนอุบล เนี่ยมันขุดหลุมหลบภัยฮะเนี่ยทำเป็นคล้ายๆคลองเนี่ย เพื่อต่อสู้กับทหารไทย ฮ่าฮ่าอ้าวดู แล้วทีนี้ทำยังไง กลายเป็นว่าไทยทะเลาะกันเองรองแม่ทัพภาคที่สองทะเลาะกับ กระทรวงกลาโหม เห็นไหม เอาอาหารไปให้เขากิน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ